ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปหาไข่มดแดงนะครับ ไปหาแหย่ไข่มดแดงนะครับ ซึ่งนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ที่บ้านเนี่ยนะครับ ก็ปลูกต้นไม้ผลนะครับ ไว้หลายต้นเลยนะครับ แต่บนต้นเนี่ยนะครับ ก็มีรังมดแดงนะครับ เยอะนะครับ มีเกือบทุกต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราว่าจะหาสัก 4-5 รังนะครับ เพื่อจะมาทำเป็นยำไข่มดแดงนะครับ อยากกินไข่มดแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแหย่วันนี้นะครับ จะได้หรือไม่ได้ครับ ลองดูครับ ตอนนี้นะครับเราเห็นแล้วนะครับรังแรกนะครับ ดูนะครับเนี่ยนะครับ รัง เป็นรังมดแดงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าข้างในนะครับ จะมีไข่หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นรังต่ำๆนะครับ ผมก็เลยไม่ต้องใช้ไม้นะครับ ผมว่าจะตัดแล้วก็มาเขย่าเอานะครับ ซึ่งมดแดงเยอะมากนะครับ เลยนะครับ แล้วตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเขย่าในตะกร้าของเรานะครับ ลองดูนะครับ โอ้ นะครับ เต็มเลยนะครับ ตอนนี้หมดนะครับ ไข่ร่วงเพียบเลยเมื่อกี้นะครับ ที่ว่าไม่มี ครับเดี๋ยวเราก็มาเขย่าดูนะครับ รังแรกครับโอ้โห หมดเต็มเลยนะครับ ไข่เยอะเหมือนกันนะครับรังแรก ข้อเสียของการไม่ใช้ไม้นะครับ ก็คือมันมดมันจะกัดเราได้ง่ายนะครับ ครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรังต่อไปนะครับรังแรกเมื่อกี้ครับได้บทเรียนแล้วครับโดนกัดไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไม้นะครับ ตอนนี้เรามาทำไม้แล้วนะครับ เมื่อกี้ลองนะครับ โอ้โหสู้ไม่ไหวครับ เยอะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ต้นต่อไปเลย
โอ้ ราคา ป๊าด เนี่ยเก็บเอา
เห็นไหม เยอะเลย นี่อยู่นี่ อยู่ปะ อยู่ไหม ครับมาดูรังต่อไปนะครับรังนี้ต้องใช้ไม้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้าง เยอะนะครับ นี่ครับ โอ้ร่วงเพียบ เข้าตะกร้าหรือเปล่าไม่รู้ เข้าแบบนี้ มันเยอะมากนะครับ ไข่ร่วงเต็มเลย เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ
เอาเนี่ยมันหล่น
โอเค
เก็บเอาคือตะไคร้
นะครับนี่นะครับ ครับ ดูรังต่อไปครับ รังนี้ไม่ค่อยมีนะ รังนี้ไม่ค่อยมี อันนี้รังบน โอ้โหรังนี้น่าจะพอได้ ไม่ค่อยใหญ่นะครับเดี๋ยวมันร่วง นะครับมันจะร่วงออกนอกตะกร้านะครับ โอ้โห ร่วงเต็มเลยนะครับ ตะกร้าเล็กไป นะครับ พอได้อยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ ต้นนี้มีประมาณ4 รังนะครับต้นเดียวนะครับเป็นต้นมะม่วง น้ำดอกไม้นะครับ ร่วงเพียบเลย ครับไข่ร่วงเพียบเลยนะครับ ขโมยเยอะตะกร้ามันเล็กไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไว้ นะครับเดี๋ยวเราไปดู ผลงานครับ นี่นะครับ นี่ครับพอได้อยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองไปใส่ถาด นะครับเรามาเทใส่นี่นะครับ อันนี้ ต้องรีบเอามดออกก่อน นะครับ รังนี้จะได้ไหมครับรังนี้ โอ้ รังนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับ ตะกร้าเล็กไปหน่อยนะ ต้องเอาออกครับจากต้นทุเรียนครับเดี๋ยวตาย ต้นนี้มี2 รังนะครับ น่าจะหมดยัง จะหมดแล้ว หมดแล้วนะครับ นะครับ อีกรังหนึ่งครับ ดูกันครับจะมีไม่มี มีไหมครับรังนี้ มาดูครับ ได้เลยนะครับ นี่เป็นรังมดแดงนะครับ ที่อยู่บนต้นทุเรียนนะ ไข่กำลังสวยครับ นี่นะครับ กำลังน่าทานนะครับ เยอะนะครับ อันนี้ต้นเดียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปต้นต่อไปครับเดี๋ยวไปต้นต่อไปนะครับ ครับ ต้องถอยมาดู โอ้หกเพียบเลย โอ้โห เดี๋ยวดูรังเล็กอีกตรงนี้ ตามมาครับตามมา นะครับ อันนี้อีกรังหนึ่งนะครับ เป็นรังเล็กๆนะครับแต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ตะกร้า ไม่ค่อยเข้านะครับ เดี๋ยวลงนะครับ หกหมดนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผลงานในวันนี้นะครับ หลังจากที่ไป แย่ไข่มดแดงมานะครับ ก็ได้นะครับประมาณ1จานนะครับ เป็นไงไข่สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ แลกกับความที่โดนมดกัดนะครับ ตลอดนะครับ การแหย่นะครับวันนี้นะครับ ก็น่ารับประทานครับ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ ช่องของผมนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม